Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสะนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกด ติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจารย์จัด เพิ่งเปิดรับ การผูกจิตนะคะ ใครที่สนใจ แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาอาจารย์เพิ่งเปิดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะคะ เต็มเรียบร้อยสำหรับเดือน กรกฎาคม ตอนนี้เปิดรับเดือนสิงหาคมเป็นรอบที่2รอบสุดท้ายในราคานี้นะ ราคาพิเศษนะคะ 999 บาทจาก 3,900 นะ ถ้ามาหลังจากรอบที่2เต็ม ก็คือ มีอยู่2อย่างคือ1อาจจะไม่เปิดรับแล้ว2คืออาจจะ เปิดรับแต่ว่าเป็นราคา 3,900 นะ สำหรับคนที่อยากให้แฟนเก่ากลับมานะคะ ได้ผลคูณ10ของน้ำมันเสน่ห์เพราะว่าอาจารย์ทำให้นะคะ ถ้าให้ลูกศิษย์ไปสวดเองก็จริงๆก็ได้ผลเยอะมากๆเลยแหละ แต่ว่าถามว่าตั้งใจไหมก็แล้วแต่คนนะแอดบาบี้ชิสาไลน์นี้นะคะ สนใจแอดบาบี้ชิสานี้นะคะ เดี๋ยวจะไปปักหมุดให้ อยากโดนใจแฟนเก่ากลับมา อยากเสริมบุญสัมพันธ์กัน บางคนจบความสัมพันธ์กันไปแบบ ไม่ติดต่อกันแล้วอะเหมือนแบบคนหมดบุญต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่การเล่นของไม่ต้องกลัวนะคะ มันเป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องของการเสริม บารมีเสริมบุญสัมพันธ์ของกันและกันนะ ระหว่างเรากับคนที่เรารักนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เราชอบก็ได้นะคะ บางครั้งเนี่ย เราอาจจะแบบไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กับเขาขนาดนั้นน่ะ พอแบบเป็นคนที่เราชอบอะไรเงี้ย เราก็อาจจะรู้สึกแบบ รักเขาขึ้นมา หรืออะไรแบบนี้ เราอยากได้แบบอยากให้เขาแบบรู้จักเรามากขึ้น อยากให้เราสองคนแบบลงเอยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะใช้กับเพื่อนกับลูกกับครอบครัวกับคนที่เรารักที่อยากจะผูกจิตถูกใจเขาให้เขานึกถึงเราสม่ำเสมอนะ ดึงแฟนเก่ากลับมานี่คือเน้นหลายคนมากนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ตอนนี้ถ้าเต็ม 30 คนอาจารย์จะปิดรับแล้วนะ อันนี้เป็นรอบที่2นะคะ เพราะว่าคือตอนแรกเปิดรอบแรกแล้วหลายคนเงินเดือนยังไม่ออกไง ต่อมานะคะ เป็นเครื่องรางนะ จะมีน้ำมันเสน่ห์ เพนดูลัม ลิปสีผึ้งแป้งนาหน้าทองนะคะ แล้วก็วอลเปเปอร์ ดึงแฟนเก่ากลับมา โดนจิตโดนใจนะคะ คือน้ำมันเสน่ห์จะคล้ายๆกับผูกจิตนั่นแหละนะคะ แต่ว่า ผูกจิตอาจจะได้ผลมากกว่าตรงที่อาจารย์ทำให้นั่นแหละนะคะ แล้วก็วาจาศักดิ์สิทธิ์ เมตตามหานิยม ช่วยในเรื่องของแบบ เอ็นดูนะคะ ปิดยอดขายได้เยอะขึ้น โน้มน้าวจิตใจผู้คนได้ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะช่วยในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพได้ ไลน์ @barbiechisa นะคะ ถ้าสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะ แล้วก็ ตอนเดือนสิงหาคมนะคะอาจารย์เปิดรับการสะเดาะเคราะห์สำหรับคนการสะเดาะเคราะห์สำหรับเหมาะกับใครเหมาะกับที่ ลองมาเช็คก็ได้นะคะแบบช่วงนี้ดวงตกอะไรเงี้ยหรือว่าแบบความสัมพันธ์ เรากับเขามีปัญหาในเรื่องการเงินการงานสุขภาพโชคลาภคือถ้าได้สะเดาะเคราะห์อ่ะพี่บอกเลยว่า มันเหมือนกับ ดวงของเราอ่ะมันดีขึ้นแล้วก็ มันเป็นการปรับพื้นดวงนะคะ เราสามารถทำให้กับแฟนหรือคนที่เรารักได้นะสะเดาะเคราะห์กับสืบชะตานะคะ ก็ลองมาปรึกษาดูดวงก่อนก็ได้นะคะว่า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก หนีดวงชะตาช่วงนี้แบบช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยทำอะไรก็ ติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำให้มาสะเดาะเคราะห์เลยนะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะ มังกรกันพฤษภนะ โอเคเรามาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภเป็นยังไงบ้างขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ1-15 สิงหาคมความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่ตีกัน 4ไม้เท้า King of Swords Judgment Death The Lover ช่วงนี้บอกเลยความรักเงียบนะคะสำหรับชาวธาตุดิน ส่วนมากคุณอาจจะต้องการ อยู่คนเดียวหรือพลังงานที่แบบเก็บตัว พลังงานที่โฟกัส อะไรเกี่ยวกับตัวของตัวคุณเองอะไรเงี้ยต้องการใช้สมาธิ ธาตุดินอาจจะมีโปรเจกต์มี plan หรือว่า มันเป็นช่วงที่แบบ ไม่ได้กระตือรือร้นหรือกระเฮี้ยนกระหือรือในเรื่องของความรักขนาดนั้นน่ะ รู้สึกว่าชาวธาตุดินจะมีความแบบว่า มุ่งเน้นไปเรื่องของการ เรียนหรือศึกษาอะไรหรือกำลังหมกมุ่นกับอะไรการต่อปริญญาการเรียนอะไรเพิ่มเติมศึกษาศาสตร์อะไรบางอย่าง ที่ ถ้าถามในเรื่องของความรักเนี่ยวิมองว่า ไม่ค่อยได้เน้นโฟกัสนะคะ หรือมันอาจจะมีเรื่องที่แบบเข้ามาทำให้เราแบบ ต้องเน้นในเรื่องของการงานเป็นหลักก่อน เพราะไม่งั้นน่ะอาจจะแบบใช้คำว่าถ้าไม่ยอมทำงานอาจจะไม่มีข้าวกินก็ได้อะไรเงี้ยแบบ ในเชิงแบบเน้น อะไรอย่างเงี้ย เน้นงานเน้น การประสบความสำเร็จหรือเน้นอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับความรักมาก แต่ถ้าในทางกลับกันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ คุณอาจจะไม่ได้เน้นงานเน้นอะไรหรอก แต่แฟนของคุณอาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ใช่ตัวคุณไง แต่อาจจะเป็นคนที่คุณรักเนี่ยแหละที่แบบ ไม่ค่อยได้มีเวลาให้นะคะ ไม่ค่อยได้คุยกันเลยช่วงนี้ วันๆคุยกันก็เหมือนไม่ได้คุยอะไรแบบประมาณนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ หมิ่นมีแฟนก็เหมือนไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่พลังงานตำแหน่งในอนาคตคือขึ้นไพ่เดทเลย ตอนนี้เน้นความจริงนะคะ มากกว่าความรักนะ หรือหลายๆคนนะคะ อาจจะ เพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครสักคนมา แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเรายังไม่ได้พร้อมในการที่แบบจะเปิดใจหรือว่ามีความรักขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชีวิตมันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันมีอะไรหลายๆเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องโฟกัส ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่แปดดาบ หรือบางทีอะความรักของเรานะตอนนี้มันเป็นปัญหาที่ เขาเรียกว่า out of control issue อะค่ะ แบบมันเป็นปัญหาที่แบบบางครั้งมันไป แก้อะไรไม่ได้อะ คือวิรู้สึกว่า สิ่งที่คุณทำได้ที่สุดณตอนนี้เลยนะ ในความสัมพันธ์ความรักอะกับคนที่คุณรักอยู่ปัจจุบันอะ ดีที่สุดคือการนิ่ง การเงียบ การเฉย หรือบางคนน่ะอาจจะต้องการแฟนเก่ากลับมาก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินนะ ลอง แนะนำนะคะ ลองมาผูกจิตดูก่อนนะ เพราะหลายๆคนอาจจะอยาก ได้แฟนเก่ากลับมา รู้สึกว่า ต่อให้เราพยายามที่จะเปิดใจ เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง มันก็ยังแบบ เหมือนมันยัง move on ไม่ได้นะคะ แล้วก็ ยังอยากได้แฟนเก่า ยังอยากขอโอกาส ให้แฟนเก่ากลับมานะคะ แต่ด้วยความที่8ดาบอะมันอาจจะ มีใครสักคนหนึ่งไม่เราก็เขาอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรืออะไรเงี้ย คือ ถ้าแฟนเก่าของคุณเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แล้วคุณต้องการให้แฟนเก่ากลับมา แต่เขายังไม่ได้กลับมาตามที่คุณแบบประสงค์อะไรเงี้ย มี่มองว่าคุณอาจจะปิดตัวเองก็ได้แบบหมายถึงว่า อาจจะยังไม่ได้มีใครหรือเปิดใจให้กับใครอะไรขนาดนั้น เพราะทุกครั้งที่เปิดใจให้กับคนอื่นอะคือบางทีเราก็ ไปทำร้ายจิตใจเขาบ้าง หรือบางทีเราก็รู้สึกว่า ตัวเราแบบ มันยังไม่พร้อมจริงๆอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะให้แบบมีความรักหรือความสัมพันธ์ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้บางคนอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จเป็นหลัก ความรักนี่คือพักไว้ก่อนเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คือ energy ของ ชาวธาตุดินนะ มาดูความรู้สึกของคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณรู้สึกนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คนที่ชาวธาตุดินรักหรือรู้สึก ชาวธาตุดินรู้สึกยังไงกับเขา Justice อาจจะเป็นไปได้นะคะ คือคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือแบบ เขาไปเริ่มต้นใหม่กับใคร มีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ต่อให้คุณแบบรักเขานะ รักมากแค่ไหนก็ตามแต่แบบ ไม่มีความรู้สึกว่ามันมีเส้นบางๆที่คุณไม่ได้อยากแบบเป็นตัวเลือกอะ บางทีแบบ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่แบบไม่ได้อยากกลับไป เพราะว่า หนึ่งคือแบบถ้ากลับไปแล้วมันไม่ได้มีแบบแค่สองคนอย่างเงี้ย มันก็แบบสร้างความทุกข์ใจเปล่าๆ คือต่อให้รักมากแค่ไหนแต่แบบ ถ้าต้องเป็นตัวสำรองหรือว่าต้องเป็นความรักที่แบบหลบๆซ่อนๆเราก็ไม่เอาอะนะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยณตอนนี้ มันยัง เป็นไปไม่ได้ นะคะ ก็เลยเลือกที่จะแบบงั้น อยู่นิ่งๆดีกว่า เหมือนคุณไม่ได้มีแบบช้อยหรือมีตัวเลือกอะไรในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่อะค่ะ ไม่รู้สึกว่าคนที่เขาเลือกหรือคนที่ต้องตัดสินใจอาจจะเป็นตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย The Chariot ชัดเจนเลยคนที่คุณรักจริงๆอ่ะคือคนที่แบบไม่ได้มีสถานะความสัมพันธ์กับคุณแล้วอ่ะคุณรอวันเริ่มต้นใหม่เสมอค่ะ ลองมาดูดวงลองมาปรึกษากับบี้ก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าหลายคน ที่มาปรึกษากับบี้ส่วนใหญ่ก็คือจะถามเรื่องแฟนเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ ก็บางทีบางคนอาจจะตัดสินใจผูกจิตไปเลยหรือว่าซื้อ น้ำมันเสน่ห์ไปเลยก็ได้แต่ว่าคือถ้า มาดูดวงก่อนอะมันจะดีกว่าเพราะหนึ่งคือเราจะได้รู้ด้วยนะคะว่าโอกาสสำเร็จมันมากแค่ไหนคือบี้จะไม่ให้คำตอบกับทุกๆคนนะว่าจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะเราต้องมองตามหลักความเป็นจริงว่า เราจะไปผูกจิตผูกใจก็จริงแต่เราต้องดูว่าบุญเก่าเรากับเขาเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนก่อนนะคะแล้วก็ ดูด้วยว่าตอนคบกันเนี่ยมันมีความทรงจำแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือสำคัญมากนะไม่ได้บอกให้ทุกคนงมงายนะคะแบบขายฝันอะไรเงี้ยคือบี้ไม่ทำนะคะ ตอนนี้คือ สิ่งที่บี้มองนะคะ คือปล่อยให้กันและกันเป็นอิสระไปก่อนถ้ามันใช่จริงๆมันต้องกลับมานะคะ นึกถึงเพลงปล่อยของ หนุ่มกะลา ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มีชีวิตใหม่ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเจอร์นี่ของการเดินทางของคนทั้งสองคนระหว่างเราก็ด้วยเขาด้วยอะคือมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสภาวะที่ คนทั้งคู่อะจะต้องเรียนรู้อะ เรียนรู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งอะ เราอาจจะต้องปล่อยแฟนเก่าของเราหรือคนที่เรารักเนี่ยไป ศึกษากับใครก่อนไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้รักเขานะแต่แบบ เขาอาจจะต้องได้เรียนรู้อะว่าแบบ บางทีมันอาจจะไม่ได้มีใครแบบดีเท่าเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขานะ คือถ้าเราแบบไม่ปล่อยให้คนที่เรารักอะไปเรียนรู้อะคือเขาจะไม่มีวันรู้เลยว่า คือเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งเนี้ยหรือตัวเรามีค่ามากแค่ไหนจนกระทั่งแบบเขาได้แบบเสียมันไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตอนนี้คนที่คุณ ถามถึงอะตอนนี้บี้รู้สึกว่า เขาอะก็ไม่ได้แบบลืมคุณนะไอความดีหรืออะไรต่างๆเขาก็ยังตระหนักนึกถึงอยู่แต่แบบ ไม่รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเวหรือมีหนทางในการกลับมาในความสัมพันธ์นี้เลยตอนนี้ชีวิตเขาค่อนข้างมีปัญหาอยู่นะคะเขาไม่ได้แบบอยากเอาเรื่องปวดหัวเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะดังนั้น ก็ยังไม่เห็นว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับมานะลองมาดูดวงก่อนหรือว่ามาผูกจิตดูนะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะ New love true love very soon อ่ะ มีอยู่2อย่างนะคะ บี้ให้ภายในเดือนนี้ละกัน ถ้าเขากลับมาก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่กลับมานะคะ ก็สิ่งที่แพรอยากจะแนะนำก็คือแบบ ถ้าเราได้เจอคนที่ดีกว่า เราก็ไปเลยดีกว่านะคะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ย สามารถที่จะเอาคนใหม่และคนเก่ามาเปรียบเทียบได้นะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะดูให้ว่าคนไหนที่มัน work กว่ากันนะคะ เราจะได้ไม่เลือกคนผิด เพราะว่าถ้าการเลือกคนผิดเนี่ยมันผิดพลาดทั้งชีวิตนะ มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ว่าความรักจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ เลือกถูกก็ถูกไป เลือกผิดก็ ผิดเลยนะ มาดูราศีนะคะ มีมิถุน กัน มังกร แล้วก็ตุลค่ะ ข้อความกันนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกเรา เราอยากบอกกับเขา ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจ รู้ไหมใจเราตรงกัน ความเจ็บปวดทำให้ฉันเติบโต เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กันจิตใจ ของฉันต้องการสัมผัสอารมณ์ของเธอ ฉันกลัวที่จะเสียเธอไปจริงๆ โอเค เป็นข้อความจากแฟนเก่าแน่นอนนะคะ ใครที่อยากผูกจิตแฟนเก่าอยากดูดวงอยากซื้อของแอดไลน์มานะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย